สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับครูชมพู่นะคะ คุณครู Piangpid Channel ค่ะ วันนี้เราพบ กับสาระการเรียนรู้นะคะ วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ วิทยาการคำนวณชั้นป หนึ่ง นะคะ ในเรื่องของการเรียนการสอนนะคะ นักเรียน เป็นนักเรียนชั้นป หนึ่ง นะคะ เป็นนักเรียนที่นักเรียนยังเล็กอยู่เพิ่งจะขึ้นจากชั้นอนุบาลมานะคะ คุณครูก็จะในการสอนของครูเนี่ย ก็จะ สอนไปอย่างช้าๆนะคะ ให้ให้นักเรียนค่อยๆทำกิจกรรมค่ะ ค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรไปดูกันค่ะ ค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะคะ เรามาดูกันนะคะ บทเรียนของเราวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของความเหมือนและความแตกต่างค่ะ ตอนที่หนึ่งนะคะ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ ว่าอะไรคือความเหมือน อะไรคือความแตกต่างค่ะ ตรงนี้เป็น จุดสำคัญเลยนะคะ ของวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ ซึ่งเราต้องเข้าใจเลยค่ะ ว่าความเหมือนและความแตกต่างเป็นอย่างไรค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ หน่วยที่หนึ่งนะคะ จะเป็นการเปรียบเทียบค่ะ หนึ่ง การเปรียบเทียบความเหมือน สอง การเปรียบเทียบความแตกต่างค่ะ ค่ะ คุณครูนะคะก็ จะมีคำถามถามนักเรียนนะคะ ว่าเหรียญทั้งสามเหรียญเนี่ยมีอะไรแตกต่างกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเหรียญกันนะคะ ค่ะ เหรียญนะคะก็จะมีคุณครูจะให้นักเรียนดูเหรียญสามแบบค่ะ ว่ามีอะไรที่เหมือนกันบ้างนะคะ ก็จะมีเหรียญหนึ่งบาท เหรียญห้าบาท เหรียญสิบบาทนะคะ ถ้านักเรียนมีเหรียญอยู่ใกล้ๆตัวนะคะ นักเรียนหยิบมาดูตามคุณครูได้นะคะ นักเรียนลองดูซิว่าเหรียญมัน มันเหมือนกันตรงไหน บางคนอาจจะบอกว่า มีสีเงินเหมือนกันเลยนะคะ เป็นรูปวงกลมเหมือนกันนะคะ นักเรียนลองคิดดูก่อนค่ะ ค่ะ คุณครูก็จะเฉลยแนวตอบให้นักเรียนนะคะว่า สีเหมือนกันค่ะ มีรูปในหลวงเหมือนกันด้วยนะคะ ค่ะ จากเมื่อกี้นะคะคือคุณครูถามว่าเหรียญมีอะไรที่เหมือนกันค่ะ ตอนนี้เหมือนกันค่ะ คุณครูก็จะถามนักเรียนนะคะว่าทั้งเหรียญหนึ่งบาท ห้าบาท สิบบาทค่ะ มีอะไรที่แตกต่างกันบ้างคะ อ้าว นักเรียนลองดูสิคะ ว่าแตกต่างกันยังไงเอ่ย นะคะ บางคนอาจจะบอกว่าขนาดไม่เท่ากัน เหรียญหนึ่งบาทก็จะเล็กกว่าเหรียญห้าบาทใช่ไหมคะ เหรียญห้าบาทก็จะเล็กกว่าเหรียญสิบบาทอ่า ลองมาดูแนวตอบของคุณครูนะคะ อ่า คำตอบนะคะอาจจะเป็นขนาดไม่เท่ากันค่ะ ตัวเลขที่แสดงจำนวนเหรียญเนี่ยบนเหรียญเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ เช่นถ้าหนึ่งบาทก็จะเป็นเลขหนึ่งใช่ไหมคะ ถ้าห้าบาทก็เป็นเลขห้า ถ้าเหรียญสิบบาทก็จะเป็นเลขสิบค่ะ อีกข้อหนึ่งนะคะ คุณครู จะถามนักเรียนว่า ให้นักเรียนนะคะลองเปรียบเทียบอุปกรณ์เครื่องเขียนนะคะว่ามีอะไรที่เหมือนกันนะคะ อ่า ลองดูสิว่าเปรียบเทียบซิว่า ก็จะมีดินสอนะคะ มีปากกา มีไม้บรรทัด มีสมุดนะคะ มีหนังสือค่ะนักเรียนลองเปรียบ เทียบอุปกรณ์ดูนะคะ อะไรเหมือนกันเอ่ย ดินสอกับปากกาใช่ไหมคะที่เหมือนกันค่ะและอีกอันอะไรเหมือนคะ สมุดกับหนังสือใช่ไหมคะอ่าเพราะเป็นอะไรคะลูกเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันใช่ไหมคะ อ่า เหมือนกันเพราะอะไรรูปร่างรูปทรงและลักษณะการใช้งานใช่ไหมคะดินสอกับปากกาก็ใช้เขียนเหมือนกันนะคะ อ่าต่อไปคุณครูจะมาสรุปให้ฟังนะคะ ค่ะจากกิจกรรมนี้สรุปได้ว่านะคะการเปรียบเทียบความเหมือนดูได้จากลักษณะที่มองเห็น และ เปรียบเทียบว่า มีสิ่งใดที่ซ้ำกันนะคะ แตกต่างกันแล้วจึงสรุปสิ่งที่เหมือนกันค่ะ ค่ะวันนี้ก็ ขอขอบคุณนักเรียนมากๆเลยนะคะที่ตั้งใจเรียนกันทุกคนเลยนะคะนักเรียนน่ารักมาก ไว้เจอกับคุณครูใหม่นะคะ ในคลิปหน้าค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนบ๊ายบายเจอกันนะคะ